ใครจะมาเป็นรักสุดท้ายที่จะหยุดอยู่ที่คุณตลอดไปขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ รักใครรักจริง มีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิต จริงจังกับความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมเก็บเงินเก่ง รักใครรักจริงนะคะ เก็บตัวเก็บใจ เก็บหัวใจไว้ให้กับคนที่รักเนาะ แล้วก็มีความอดทน มีความตั้งใจในการรอคอยครั้งนี้มากๆ มีการเก็บซ่อนด้วยนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนความเหงา เก็บซ่อนความเศร้านะคะ เก็บซ่อนไว้ไม่ได้บอกให้คนที่อยู่ภายในใจรับรู้นั่นเองนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นช่องว่างนะคะที่มีในความสัมพันธ์ อาจจะมีการลดสถานะกันไหมนะคะ แต่พลังงานของคุณยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วก็ยังคงเก็บใจไว้ให้เขาอยู่นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่จะเป็นรักสุดท้ายของคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เจ็ดดาบ พลังงานของคนธาตุลม สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดคำไหนคำนั้น เชื่อมั่นในตัวเองที่ถืออีโก้สูงมาก ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใครจะต้องเป็นคนเดียว แล้วก็รักมากๆด้วยนะคะ รักมากๆ หึงมากๆ แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างหวั่นไหว อ่อนไหว สวิงมากๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะจะสามารถเหวี่ยงวีน แล้วก็สามารถร้องไห้ สามารถอ่อนแออ่อนไหวได้ง่ายมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับความรัก ขึ้นอยู่กับคนที่เขารักนะคะ มีความสำคัญกับเขา แล้วก็จะมีสถานการณ์ไหนมากระทบความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ เจ็ดดาบที่ขึ้นมานะคะ ก็มีเกณฑ์จะเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาเก็บซ่อนไว้นะคะ อาจจะเป็นความโกรธ ความไม่พอใจ ความเสียใจ ความน้อยใจนะคะ ที่เก็บไว้ซ่อนไว้แล้วก็ไม่ได้แสดงออกหรือว่าแสดงออกแค่บางส่วนแต่เก็บไว้เยอะกว่านั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนต่างคนต่างเก็บ คุณมี4ดาบ เขามี7ดาบ ต่างคนต่างเก็บความรู้สึกไว้ ไม่ได้เปิดเผยหรือว่าไม่ได้พูดกันแบบตรงๆนะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงจะหยุดอยู่ที่คุณตลอดไปนะคะทำไมเขาถึงอยากหยุดอยู่ที่คุณตลอดไป เพราะอะไร The Tower นะคะ อยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณ ชีวิตที่ไม่มีคุณก็คือชีวิตที่พังทลายที่แตกสลายไปไม่เป็นอยู่ไม่เป็นนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ร่วมต่อสู้ร่วมฝ่าฟันด้วยกันมานะคะ เป็นแรงเป็นกำลังใจ เป็นคู่ที่คอย support กันและกันมานะคะ เก้าถ้วยนะคะ ผ่านด้วยกันมาหลายสถานการณ์ หรือว่าตัวเขาเองก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ มีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาแล้วก็ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าการโกหกการไม่ซื่อสัตย์การไม่จริงใจนั้นทำให้ชีวิตของเขาลำบากขนาดไหนแล้วก็การรักใครสักคนด้วยความตั้งใจนั้นได้ผลตอบแทนออกมายังไงนั่นเองนะคะหรือว่าความรักที่คุณมีให้กับเขา การอยู่ด้วยกันกับคุณเขารู้สึกยังไงนะคะ เขามีค่าหรือว่าความรักที่คุณให้กับเขานั้นสามารถเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่เขาไม่ต้องออกไปเสาะแสวงหาความรักจากคนอื่นข้างนอกนั่นเองนะคะ The Moon นะคะ ความเป็นห่วงนะคะ ความว้าวุ่นกังวลใจที่คุณมีให้กับเขา หรืออาจจะหมายถึงเป็นพลังงานของตัวเขาเองนะคะความว้าวุ่นกังวลใจ ความหึง ความหวงนะคะ ความเป็นห่วงที่เขามีให้กับคุณ เป็นพลังงานของคนที่คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆ ทุกๆ action ทุกๆการกระทำนะคะ ทุกๆคำพูดของคุณมีความรู้สึกกับเขามากๆ จะทำให้เขายิ้มก็ได้ หลงรักก็ได้ หลงเสน่ห์ก็ได้ หรือว่าร้องไห้ก็ได้ อ่อนไหวอ่อนแอได้หมดเลยนะคะ ว้าวุ่นกังวลใจมีความเป็นห่วงแล้วก็อยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณนะคะ เก้าไม้นะคะสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันมา เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่ว่าคนที่เขาเลือกคนที่เขารักมากที่สุดก็คือคุณนั่นเองนะคะ คนที่มีความสำคัญสำหรับเขาที่สุดคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ผ่านความไม่เข้าใจ มีระยะเวลาในการคบกันมาที่ได้เรียนรู้กันมาพอสมควรนะคะผ่านหลายสถานการณ์มาด้วยกัน ตัวเขาเองอาจจะมีความเกเรทะเลถลายมาก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งอีโก้ ทั้งที่ถี่อยากเอาชนะ มีความลับนะคะ เจ้าชู้ เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้ แต่ตอนนี้เหมือนกับเป็นเสือที่ถอดเขี้ยวเล็บแล้วอยากหยุดแล้วนะคะ เขาเลือกที่จะหยุดอยู่กับคุณ เขาเลือกที่จะหยุดอยู่ที่คุณ เลือกที่จะรักคุณด้วยหัวใจที่มั่นคง แล้วก็รับรู้แล้วนะคะว่าชีวิตที่มีคุณมีค่ามากกว่าชีวิตที่ขาดคุณไปหรือว่าการต้องอยู่ตามลำพังนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพลังงานของเขานะคะ คนที่จะมาเป็นรักสุดท้ายของคุณแล้วก็หยุดอยู่ที่คุณตลอดไปนะคะ